ปิดกรีดตอนไหน กรีดผ่าแล้งได้ไหม บางคนตัดยางมาตั้งชีวิตยังไม่รู้เรื่องนี้ตีพี่น้องมากวางเดียวนุ่มทองแดงเล่ไงกวาง ปิดกรีดตอนไหน เลขกันไหนหายมีอยู่สองแบบพี่น้องปิดกรีดพ้นเรกก็คือ ยางใบเลื่องยางใบล้นฤดูกาลยางพลัดใบนั่นเองนั่นก็คือพอเริ่มเลื่อง พอเริ่มเลื่อง เราก็ปิดกรีดได้เลย เพราะต้นยางมันเริ่มยึดการสร้างโครงสร้าง ถึงปิดกรีดที่ร่องก็คือคนเลง คนเลงไม่ว่าช่วงฤดูกาลนั้นจะเป็น ร้อนหนาวหรือฝนตกช่วงหน้าฝนก็แล้วแต่แต่มันแรงเกินสิบห้าวัน เราก็จะ ปิดหน้ายางความจริงแล้วคือยึดไว้ก่อนนั่นเองพี่น้อง แต่ แต่แล่งถึงความเป็นจริงกัน แล่งถึงความเป็นจริงก็คือ ไล่ๆคนตัดตัดต่างปีตัดต่างชาติตัดตลอดมาโดยว่าไม่ได้รู้ว่าปิดกรีดก็ปิดกันบันเปลือกรีดผ้าเลงก็ไม่รู้เห็นตัดกันมาตลอดว่าปะนั้นเนี่ยตัดกันไม่ได้ยึดนี่ ราคายางดีเราก็ตัด ตัดลาลา ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่เคยใส่ปุ๋ยนี่เพราะเพราะต่างอะต่างพอเราได้มาแล้วนี่มันไม่เคยพอพี่น้อง ตังมันไม่เคยเหลือตังไม่เคยพอตังยังเป็นหนี้เสียโดยจำนั่นเลยสิ่งสำคัญ ซึ่งที่นี้ ออกมาลงรายละเอียดลึกก็คือปิดกรีดช่วงไหน เราจะมาเน้นปิดกรีดช่วงใบล้นช่วงใบล้นนี่ก็คือเริ่มเรื่องเลยเริ่มเรื่องจนกระทั่งว่าใบเพลาด ใบเพตราลาดนั่นแหละเด็กก็เรียกใบเพลาดก็คือใบเขี้ยวยอดตองอ่อนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าใบเขี้ยวยอดตองอ่อนนั้น เราจะ ปิดกรีดบางคนก็ไปปิดกรีดช่วง ยอดเพลาดเพราะมันไม่ออกอะมันไม่ออกจริงๆมันหมดน้ำจริงๆมันหมดน้ำเลี้ยงมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างยางช่วงนั้นน่าจะแห้งเลย ถึงเราจะไปเปิดกรีดอีกทีก็คือช่วงใบเก๋ ช่วงใบเก๋ช่วงฝนตก พอฝนตกให้พอใบเก๋เต็มทียางจะออกดีน่าจะหนุ่มหน้าตัดหน้าเบอร์หน้ากรีดผมว่าปานนั้นเลย กรีดผ่าแล้งได้ไหม คำว่ากรีดผ่าแล้งได้ไหมมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า หนึ่งคือ ถ้าพี่น้องมีงานอื่น มีงานอื่นเท ตั้งดีมีรายได้เถิม อีไปรับจ้างอะไรก็แล้วแต่หรือมีงานอื่นที่ทำที่ทำให้เราไม่อดนะทำให้เรายังมีพ่อนรถพ่อนบ้านพ่อนขาควยกัน นั่นเลย ถ้าเรามีงานโบนั้นอยู่ เราก็คือปิดกรีดไปเลย ไม่ต้องกรีดผ่าแล้งแต่ถ้าพี่น้องกรีดผ่าแล้ง ก็คือมีช่องแบบเหลา ถ้าภาคใต้เราแบ่งหน้ากรีดเป็นสามส่วนมั่งสี่ส่วนมั่ง ปกติตัดสามอยู่ก็เรามาตัดร่องเว้นหนึ่งหรือว่าตัดหนึ่งเว้นหนึ่งมันก็คือเรื่องปกติ นั่นเลยเราลดจำนวน ลงมา ให้มีรายได้ไม่ต้องมากแต่ไม่อดตายนั่นเลย ซึ่ง สำหรับภาคอีสานหรือเถ ตัดขึงต้นกรีดขึงหน้านะ ปกติเลวเขาไว้ตัดหนึ่งเว้นหนึ่งพี่น้อง ตัดหนึ่งเว้นหนึ่งเจ้าหนึ่งวัน แต่พี่น้องไป ตัดช่องเว้นหนึ่งอยู่มันกับพิษเลว ถึงไอ้โบนี้เลยจะต้องตัดหนึ่งไปเว้นช่องหรือเว้นซ้ำ เพราะหน้ายางมันยาว แบงตัดให้พออยู่ได้ ให้พอยังซื้อข้าวสั้นมัดรอกโมได้ พี่น้องนะ ทำความเข้าใจตรงนี้ว่าช่วงหน้าเลง เรา ไม่ปิดกรีดก็ได้แต่จะต้องลดจำนวนกรีดลง ยางไม่ตายคนตัดก็ไม่ตาย แต่ถ้าว่า พี่น้องว่ายังต้องตัดเหมือนเดิม ยังต้องตัดช่อง เว้นเช้าหรือว่าซ้ำเว้นเช้าเหมือนเดิมยังต้องตัดเหมือนเดิม พี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่าต้นยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ อาหารของต้นยางคือน้ำ อากาศอีกห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยถาดอาหารถาดทิพที่ถาดทิพมาถาดถาดเล็กๆเหลา นั่นเลยไอ้นั่นก็คืออีกส่วนหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ชัดเจนคือน้ำ เมื่อมันไม่มีน้ำมันก็จะออกน้อยลง เมื่อออกน้อยลง มันจะไม่ค่อยสร้างเปงน้ำก็ไม่ค่อยข้นมันก็กลายเป็นน้ำใสมันกลายเป็นน้ำเลี้ยง แต่ถ้าพี่น้องต้องการให้ ก็เรียกว่าต้นยางไม่ขาดสารอาหารต้นไม่หลีบไม่พร้อม พี่น้องก็เอานี่ คนขี้มาพาราไว้ เห็นคว้าเด้งๆก็พอพอได้เห็นต่างหมดเดี๋ยวใจ โตอ่าระบบมันปิดกัน เล่ทางนี้พอคว้าที่แดง เชื่อมันติดต่อนุ่มทองแดงมาแต่ถ้าไม่เชื่อก็ ก็ยังใช้เหมือนเดิมยังทำเหมือนเดิมได้พี่น้อง สิ่งที่นุ่มทองแดงอยากให้ดูชัดเจน ก็คือนี่ นี่ เลขทะเบียนรถซ่อ สองหนึ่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 งแปดอาตับ สองอา หกอาพี่น้องกรมวิชาการเกษตร และก็ โลโก้ตัวนี้ โลโก้ตัวนี้คนที่มาพาราไว้ นั่นก็คือชัดเจนของแท้และก็มีกรมวิชาการเกษตรว่านั่นคือปุ๋ยในถาดรองและถาดเสริม เราสามารถเอาไปเสริมคำว่าเสริมนะพี่น้องนะคำว่ารองและเสริมรองจากปุ๋ยหลัก เสริมคือเสริมเข้าไปให้ถาดอาหารมันครบ นะ เพราะว่าถาดหลักนี้ก็คือมี เอ็น พี เค อยู่แล้ว เทเกิดขึ้นจากธรรมชาติเกิดขึ้นจากปุ๋ยเม็ดที่เราใช้และก็สิ่งสำคัญก็บอกเลยว่าน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลงคาดน้ำพี่น้องคิดเอาเองว่าคนไม่ได้กินน้ำนี่ ถึงว่าที่ยาวันตาย แต่ถ้าว่าต้นยางเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้เป็นปีก็ได้แต่ทิ้งแต่ว่ามันจะตายก่อนนี่คือเปลือกมันตายก่อน เปลือกเนี่ยมันจะมีสามที่ชั้นเลย ชั้นนอกเนี่ยมันจะตายก่อนมันจะแห้งก่อนทำให้เรากรีดยางไม่ออก อ่าหมดน้ำยาง แต่ส่วนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยมันยังคงรักษาต้นมันได้มันก็เลยตายหนึ่งแต่ไม่ยืนตอนตาย แต่ป่าดอยเทมันตายหนึ่งนานๆตายหนึ่งซ้ำกันไล่ๆรอบมันจะยืนตอนตาย เพราะรากมันเริ่มตาย ซึ่งทีนี้ มาสรุปกันว่า ปิดกรีดตอนไหน ถ้าเลงถ้าใบยางน้อย พี่น้องมีตั้งใจปิดกรีดไปเลย ดีที่สุดดีที่สุดเลยต้นยางมันจะคืนตัว ต้นยางมันจะ เอาอาหารไป บำรุงตัวมันเองมันไม่ต้องมาบำรุงให้เราไงมันไม่ต้อง ให้เราเอาไปเป็นน้ำยางเอาไปใกล้นั่นเลย ถึงอย่างที่ท้องกรีดผ้าเลงได้ไหม กรีดผ้าเลงกันนะเนี่ย เมื่อตีวาตั้งเรกข้อเรกเลย ถ้ามีตัง ยึดไปเลยแต่ถ้าว่าไม่มีตังกรีดผ้าเลงได้แต่กรีดไอ้หน่อยลงและก็บำรุงด้วยถาดรองถาดเสริมถาดลักไม่ต้องใช้เพราะมันละลาย ไม่ได้ไม่มีน้ำละลายแต่ถ้าพี่น้องขยันผสมน้ำแล้วราดโคนก็แล้วแต่นะพี่น้องนะ ซึ่งพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง ถ้าพี่น้องทำได้นะถ้าพี่น้องทำได้เลยน้ำมากพี่น้องตั้งสปริงเกอร์รดเลย รดน้ำเลย ใบมันก็ยังลดเหมือนเดิมนะใบมันยังลดเหมือนเดิมแต่ตอนมันจะไม่ตายนั่นเลย แต่ถ้ามาเคยพื้นไม่ทำ มันก็มีคนทำบ้างเร็วแต่ทำเร็วไม่ค่อยคุ้มหัวปานนั้นเลยเพราะอะไรเพราะมันการลดน้อยลงแต่ตอนมันไม่ตายไง ถึงแดดมันร้อนเขาก็เลยขี้เกียจเรื่องเล่าดีๆแบบนี้ Hnum thongdang จะเอามาบอกพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ พยายามจะเอาเรื่องเล่าที่เป็นข้อเท็จจริงที่เป็นประสบการณ์จริงๆที่ Hnum Thongdang มาสื่อสารให้พี่น้องรู้ได้ Hnum Thongdang แรงแรเตือนเรื่องนี้ต้องเตือนพี่น้อง